สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำในส่วนของบอทกิลตัวใหม่ของ CN ที่ใกล้จะจบแล้ว ก็คือ ไอตัวหุ่นยนต์เหมือนเดิม แต่ว่าหุ่นยนต์รอบนี้เนี่ยมันจะพิสดารหน่อยๆ ก็คือ ในไอบอสกิลเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเป้าเดี่ยวให้เราตีแบบ เต็มที่ไปเลยใช่ไหมก็คือเรามีตัวเดียว single target แล้วก็อัดมันยับแหลกถูกไหม แต่ทีนี้เนี่ยไอตัวของ CN เนี่ยเรา จำเป็นจะต้องขายตัว เอ สิบสอง ใช่ไหม เขาก็เลยจัดมาให้เราเลย เอ่อเป็น mechanic หลักปลูกติดไปกับตัวบอสเลยก็คือเรามีโดริโตสใหม่สามอัน แล้วเราก็มีบอส ก็คือเราจะต้องฆ่าทั้งโดริโตสแล้วก็บอสด้วย โดยโดริโตสแต่ละอันเนี่ย โอ้โห ก็ถือว่าถือว่า ย่ำแย่อยู่ เลือด เลือดเป็นล้านห้า เกาะเจ็ดพันห้า สามตัวก็ตกสี่ล้านห้าแล้ว เราต้องทำ damage ทั้งหมดสี่ล้านห้า ที่ยังไม่นับรวมบอส อีกสามล้านห้าก็คือ รอบนี้ แปดล้าน ว้าว ก็ถือว่าแม่งทำมาซะ เออน่าด่าอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็คือวิธีเล่นรอบนี้ก็ง่ายมาก ก็คือเราจัดการโดยโต๊ะสามอันนี้ แล้วเราก็ตีบอสแค่นั้นเลย ก็คือใครก็ได้ที่เป็น เอ อี เอามา ขนมาให้หมด จัดการโดยโต๊ะก็ยิงบอสซะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะพูดในเรื่องของ core team แล้วกันว่า เราสามารถที่จะเอาใครไปไหนได้บ้าง ก็อย่างรอบนี้เราก็เอ่อตัดสายฟ้าไปก่อน คือสายฟ้าเนี่ย มัน มัน เอ โอ อี ไม่ได้เลย คือถ้าจะเล่น full สายฟ้านะ มัน มัน เอ โอ อี ตีเสาไม่ทันอะ คือมันซิงเกิลอะแล้วมันต้องตีทีละเสา มันก็เลยไม่สามารถที่จะเล่น content นี้ได้ แต่เราสามารถใส่มันเป็นแบบ ตัวเติม ตัวเติมทีมได้ ถ้าสมมติเราไม่มีตัวเหลือแล้วนะ ก็คือ ถ้ารอบนี้คิดอะไรไม่ออก แบบเล่นแบบคนสมองตาย ที่เราก็ทำกันมาโดยตลอด เราก็ใส่ สี่หนึ่งหก แล้วก็ใส่ สิบสอง แล้วที่เหลือก็แล้วแต่ แล้วแต่ที่เราทำบุญทำกรรมอะไรกันไว้ที่กดกาชากันมานั่นแหละ ก็มาทำเป็นทีม ขอแค่มีสองนอนี่ ถ้าสมมติเรา สี่หก ทั้งคู่ก็ จบบอสได้เลย ง่ายมาก แต่สมมติว่าเรามี เอ่อ สี่ศูนย์ อย่างเรามี สี่สิบ ตัว เอ สิบสอง เนี่ย อ่า ก็อาจจะ อาจจะยุ่งนิดนึง สี่ สี่หนึ่งหก เราต้องแข่งพอสมควรเลย แล้วก็เอ่อถ้าตัวที่ใส่ไปอ่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีอย่างเงี้ยสามอันเราก็จบละก็คือเราสามารถที่จะได้หนึ่งไม้แน่นอนในการจิ้มบอสตัวนี้ แต่ถ้าว่าเราไม่ได้ก็เออเรียกได้ว่ายำเลยแล้วกันนะ ก็คือเรามีสิบสอง แล้วก็ถ้ามันไม่สามารถที่จะวน ulti สี่ไอ สี่หนึ่งหกได้ก็ไม่เป็นไรเราก็เอาตัวอื่นมา แล้วก็สวดภาวนาว่าเพื่อนไอตัว เอ สิบสอง เราจะระเบิดเสาให้ทันได้แต่มันก็นะมันก็สู้แบบเราใส่สองคนที่มันเกิดคู่มาไม่ได้หรอก แล้วก็อ่ะเราก็สามารถทำแบบนี้ได้อ่ะแบบนี้ก็ฆ่าฆ่าบอสได้ หรือ จะเป็นแบบนี้ก็ฆ่าบอสได้ หรือจะเป็นแบบ แบบเนี้ยจริงๆแล้วมันอาจจะเอ่อ บางทีถ้าสมมติว่าเราคลิกมันไม่ลอยเนี่ยมันอาจจะอาจจะไม่อาจจะไม่ได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราเอ่อ build stat มาดีทำ stat มาดีเนี่ยแล้วปั๊บกิวเราครบก็วันนั้นอาจจะทีมเนี่ยฆ่าได้ก็คือจบจบได้อีกทีมหนึ่ง ก็คือโอกาสที่เราจะจบสองไม้สองตัวได้ก็ ก็สูงอยู่รอบนี้เพราะว่ามันใช้คอต่ำมาก แต่ก็แอบจุกจิกนิดนึงเพราะว่าทีมทีมหลายทีมเล่นไม่ได้เลย อยากให้เล่น แอล อี กันแบบจัดๆ
了解しました。お待たせしました。はい。デザートはいかがですか？
何がいい？
訓練の成果ね。交代するなら今のうちよ。どうってことないわ。交代するなら今のうちよ。どうってことないわ。
あ？何が言いたいの？
気も
消えてなくなれ。何が言いたいの？じゃ、めんどくさ。眠い。
逃がしません。隕石のように。これがあなたの最後の輝き。星々よ。了解しました。デザートはいかがですか？逃がしません。訓練の成果ね。交代するなら今のうちよ。どうってことないわ。交代するなら今のうちよ。どうってことないわ。
気も消えてなくなれ。何が言いたいの？じゃ、めんどくさ。
了解しました。隕石のように。ターゲット確認。これがあなたの最後の輝き。星々よ。ターゲット確認。
眠い。
訓練の成果、了解了解しました。デザートはいかがですか？逃がしません。いいターゲット確認。これがあなたの逃がしません。星々よ。
何が言いたいの？
訓練の成果ね。交代するなら今のうちよ。どうってことないわ。交代するなら今のうちよ。どうってことないわ。
何が言いたいの？
気も
消えてなくなれ。何が言いたいの？ちっ、めんどくさ。眠い。
了解しました。お待たせしました。はい。デザートはいかがですか？ターゲット。
あ？
交代するなら今のうちよ。どうってことないわ。交代するなら今のうちよ。どうってことないわ。
何が言いたいの？
気も
消えてなくなれ。ちっ、めんどくさ。
隕石のように。逃がしません。これがあなたの最後の輝き。星々よ。
眠い。あ？
訓練の成果ね。了解しました。デザートはいかがですか？
何がいい？
訓練の成果ね。交代するなら今のうちよ。どうってことないわ。交代するなら今のうちよ。どうってことないわ。逃がしません。
あ？
気も消えてなくなれ。
ちっ、めんどくさ。死ね。
これで好きなことをする時間ができましたね。
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Boss ใหม่ของ CN นะครับที่เอากลับมาให้เราได้เล่นกันอีกครั้งสำหรับตัวของหุ่นยนต์นะฮะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราเปลี่ยนมาเป็นเล่นแบบ เอ โอ อี แทนจะเป็น Single Target ล้วนนะครับ แล้วก็เปลี่ยน mechanic เล่นหมดเลย ก็ทุกอย่างก็อยู่ตามในคลิปหมดเลยนะครับสำหรับใครที่ ถูกใจคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเผื่อเราอาจจะมีคอนเทนต์ใหม่ หรือเราอาจจะมีเอ่อการแนะนำบอสใหม่ การแนะนำตัวละครหรือการจัด comp มาเพิ่มเติมให้กับผู้ชมทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วขอบคุณที่รับชมถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ